สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ขณะที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับก็เป็นการแข่งขันในแมตช์ที่สามนะครับคู่ที่สาม ของการแข่งขันชิงแชมป์ชาติ อาเซียนนะครับ ที่ประเทศอินโดนีเซียซึ่ง วันนี้นะครับทีมชาติสปป.ลาวรุ่น ยู ยี่สิบสาม ลงสนามพบกับ ทีมชาติกัมพูชานะครับซึ่งในครึ่งแรกนะที่ผมนั่งดูเนี่ยสปป.ลาวขึ้นนำก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สิบแปด นะครับโดยภูสมบูรณ์ปัญญาวังนะครับเป็นผู้ที่ทำประตูให้กับสปป.ลาวออกนำนะครับ กัมพูชา นะครับก็ทางสปป.ลาวเองนะครับก็มีนักเตะหลายๆคนนะที่เคยขึ้นชุดใหญ่มาแล้วเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับ โค้ชฮาฮยอกจุนนะครับก็มาคุมทีม ยู ยี่สิบสามเองนะครับคือเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่ของสปป.ลาวนะครับก็ได้มีนักเตะ ที่เป็น young blood นะครับของสปป.ลาวเพราะว่าทีมชาติสปป.ลาวส่วนใหญ่แล้วนะจะใช้นักเตะอายุน้อยนะครับที่สามารถเล่น ยู ยี่สิบสาม ได้อยู่ นะครับอย่างอานันตาซานะครับหรือปีเตอร์พันธวงศ์นะครับ รวมทั้ง ภูสมบูรณ์เนี่ยนะครับก็เคยเล่นในชุดใหญ่ของสปป.ลาว ถือว่าเป็นทีมที่ เป็นทีมปั้นนะครับของสปป.ลาวโดยโค้ชฮาฮยอกจุนนะครับโค้ชชาวเกาหลี ซึ่งมีการทำทีมที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับโค้ชคนนี้ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สามนะครับครึ่งหลังเดี๋ยว ถ้าแข่งจบนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะรายงานให้ทราบนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสามนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ในการที่จะลงฝึกซ้อมนะครับเพื่อเตรียมการแข่งขันในวันที่สิบเก้าที่ถึงนี้ นะครับในการลงสนามพบกับทีมชาติติมอร์เลสเตนะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับวันที่สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญนะครับของทีมชาติไทย ที่จะเริ่มนะครับเปิดหัวนะในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้แล้วเราจะได้เห็นฟอร์มนะ มีเพื่อนๆหลายคนก็เป็นห่วงว่าฝึกซ้อมกันน้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความแข็งแกร่งในทีมก็มีไม่มากนักเพราะที่ผ่านมาสถิติส่วนมากจะแพ้นะครับ แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านโค้ชก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการเล่นและแท็กติกพอสมควร เดี๋ยวเราติดตามชมครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างอย่างไรเสียเราก็ต้องช่วยกันส่งกำลังใจนะครับให้กำลังใจ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ทีมนี้นะครับซึ่งเป็นตัวแทน นะครับของ ประเทศไทยของเราในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ที่อินโดนีเซียนะ เท่าที่ผมดูนะครับก็น่าหวั่นใจเหมือนกันนะ การที่มี ทัวร์นาเมนต์แข่งขันในระดับนานาชาติขนาดนี้นะครับอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประจำครับเรื่อง วี เอ อาร์ เนี่ย รู้สึกว่าอาเซียนเราจะไม่ชอบ วี เอ อาร์ นะ แล้วในเมื่อวานนี้นะครับ ที่แข่งขันรวมทั้งคู่สปป.ลาวนะครับกับ ทางกัมพูชาในครั้งนี้ก็ดูแล้ว มีความผิดพลาดพอสมควรในการเช็คไลน์ออฟไซด์นะ เช็คล้ำหน้านะครับว่าผู้ตัดสินตัดสินผิดพลาด นะครับ ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันในแมตช์สำคัญสำคัญในรอบต่อไปว่าจะเป็นรอบรองหรือรอบชิงเนี่ย โอกาสที่จะมีการผิดพลาดในการตัดสินมีสูงมาก เพราะฉะนั้นนะครับทีมไหนอยากจะประสบความสำเร็จจะต้องเล่นให้เด็ดขาด โดยเฉพาะแนวรุกการทำประตูต้องเด็ดขาดจริงๆครับ ส่วนแนวรับก็ต้องระมัดระวังนะเกี่ยวกับเรื่องลูกจุดโทษ เพราะว่าการไม่มี วี เอ อาร์ เนี่ยผมบอกไว้เลยครับโดยเฉพาะฟุตบอลในย่านอาเซียนของเรานะ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเราก็ต้องทำใจว่าเราจะต้องดูฟุตบอลที่ค่อนข้างที่จะมีความแน่นอนในการตัดสินน้อย ซึ่งตรงจุดนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า เป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติขนาดนี้ แค่ วี เอ อาร์ เนี่ยที่บ้านเรานะก็ยังมีจนถึงทีสองนะ นะครับ ทำไมนะครับการแข่งขันในระดับนี้ถึงขาด วี เอ อาร์ ไปได้ เพราะว่าฟุตบอลทุกวันนี้นะครับเล่นด้วยความเร็วสูงมากสปีดบอลเร็วครับ บางทีสายตากรรมการทั้งสามผู้ตัดสินนะรวมทั้งกรรมการที่สี่เนี่ยก็ไม่สามารถจะดูทันหรอกครับบางครั้งก็มีข้อผิดพลาด เทคโนโลยีทางด้าน วี อาร์ จึงมีความจำเป็นอย่างมากในการแข่งขันระดับนานาชาตินะ เอ เอฟ ซี หรือ เอ เอฟ เอฟ เราเนี่ยน่าจะมีการมีกฎข้อบังคับนะครับอย่างเต็มที่เลย ซึ่งผมเห็นมีหลายแมตช์หลายครั้งในระดับนานาชาติของเอเชียและอาเซียนของเราเนี่ยมี การที่ครับปล่อยปละละเลยเรื่อง วี อาร์ พอสมควรครับ คลิปนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะ ที่นะครับผมกำลังพูดถึงเรื่อง สี่ข้อของ Japan Way เกี่ยวกับทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ย แล้วข้อที่หนึ่งก็คือการสร้างทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้เป็นทีมโปรหรือแข็งแกร่งที่สุด กับข้อที่สองคือการพัฒนาเนี่ย ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจนะ นะครับคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องง่ายที่สุดเลยว่าที่ผมบอกว่าให้ทำทีมโปรในทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย นะครับในการดึงนักเตะที่ฝีเท้าดีที่สุดมาติดทีมชาติของเรานะเช่นเดียวกันกับทีมชาติญี่ปุ่นที่ก็ใช้นักเตะจากยุโรปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับเราจะไม่ต้องไม่ดื้อนะไม่ดันทุรังเอานักเตะภายในของเรามาขึ้นติดทีมชาติ อย่างไร้เหตุผลนะครับเพราะว่าเราก็รู้ว่าระดับฟุตบอลเราไม่สามารถจะสู้เอเชียได้ และเผลอๆต่อไปเราจะสู้นะครับทีมในระดับอาเซียนเพื่อนบ้านเรายังไม่ได้เลย และตอนนี้เราอยู่ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ซึ่งนะครับเป็นตายพอกันนะครับแพ้หรือเสมออีกแมตช์เดียวคือตกรอบ แล้วมันจะมีผลกระทบของเรานะครับกับบอลฟุตบอลไทยเราไปอย่างมหาศาลในรอบ ห้า ปีข้างหน้านี่นะครับ ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ได้ไปแล้วก็แย่พอแล้วครับ เนี่ยเรายังจะมารอความหวังลมๆแล้งๆในฟุตบอล สองพันสามสิบ เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ พัฒนาไม่มีทางทันครับ จะทำให้นักเตะ ยู ยี่สิบสาม หรือนักเตะภายในลีกเราเนี่ยแกร่งขึ้นมาภายในปี สอง ปีนี้ที่จะคัดเลือกฟุตบอลโลกไม่ทันแน่นอนครับ และทีมที่เรามีตอนนี้มีเพียงครึ่งทีมที่พอจะต่อสู้กับนานาชาติระดับเอเชียเขาได้นะเพียงครึ่งทีมครับ ที่มีอยู่ทีมชาติชุดใหญ่ตอนนี้เราต้องยอมรับเสียที เราต้องเปิดใจรีบดึงนักเตะที่มีโปรไฟล์นะครับที่ดีมาจากยุโรปโดยด่วนที่สุด และสิ่งที่ผมเห็นจุดหนึ่งนะที่ผมน่าเสียใจที่สุดก็คือ เรื่องราวนะครับการมองของ อทีมชาติของเรานะทีมสเกลของเราเนี่ย ผมผมไม่ได้บอกว่าผมผมมองเป็นมุมมองส่วนตัวนะ แต่ผมรู้สึกว่าแม้กระทั่งนะ นักเตะอย่างแคแลนธนดรไรอันเนี่ย มีสถิติการทำประตูนะมากที่สุดในรุ่น ยู ยี่สิบ ปี นะครับบางแมตช์นะครับเขาทำแฮตทริกได้ เขาลงสนามโดยเกณฑ์เฉลี่ยเขาจะทำประตูได้เกือบทุกแมตช์ และเป็นที่น่าแปลกใจด้วยนะครับว่านักเตะอย่างแคแลนธนดรไรอันซึ่งนะครับ เขาย้ายมาจากสโมสรพอร์ตเวลนะมีเพื่อนมาคอมเมนต์ว่า แคแลนเขายอมทิ้งอนาคตเขานะเขาเล่นอยู่ในในลีกสองของอังกฤษเนี่ยเขาได้ขึ้นชุดตัวจริงชุดใหญ่แล้วนะครับ เขาเป็นนะครับนักเตะที่เกิดจากอะคาเดมี่อังกฤษ เขาเป็นศูนย์หน้าและหุ่นเขานะครับสูงนะครับสูงเกือบสองเมตรนะผมไม่แน่ใจต้องกราบขออภัยนะครับเรื่องความสูงแต่ผมคิดว่าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสอง เมตรนี่แหละ นะครับและทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอ เพียงแต่แคแลนเนี่ยเขาไม่ได้วิ่งเหมือนนักเตะไทย นะครับเขาเป็นนักเตะทรงทรงทางยุโรปทรงทางอังกฤษ แต่ปรากฏว่าเนี่ย แคแลนนะครับกลับหายไปนะไม่สามารถที่จะมาร่วมทีมติดทีมชุด ที่จะเป็นนะครับนักเตะเยาวชนของเราที่จะขึ้นมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่ ความจริงแล้วนะแคแลนธนไรอันผมคิดว่า ถ้าจะดีเนี่ยลองชุดใหญ่เลยยังได้ครับกับทีมชาติไทยของเรา เพราะสิ่งที่ผมเห็นนะผมผมไม่ได้เข้าข้างแคแลนนะ ผมรู้สึกว่าเทคนิคการทำประตูของเขาเนี่ย นะครับ เราตามไม่ถึงของห้าง เราตามไม่ถึงของดี นะครับ เราไปสนใจนะครับนักเตะจอมขยันมากกว่านักเตะที่แพรวๆแต่ไม่ได้คือแพรวๆเนี่ยแต่มันกินไม่ได้มันไม่ได้ประตูนะครับ เตะข้ามคานเตะชนเสาเตะออกเตะทิ้งเตะขว้างน่ะ แต่แพรวๆครับเราชอบแบบนั้นน่ะ ถ้ามาดูสถิติกันจริงเนี่ยผมบอกไว้เลยรุ่นเยาวชนตั้งแต่ทีมชาติชุดใหญ่ลงไปหารุ่นเยาวชนเนี่ยศูนย์หน้านะครับ ศูนย์หน้าทีมชาติไทยที่ทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอสไตรเกอร์ตัวจริงนะ นะครับ มีอยู่คนเดียวเท่านั้นคือแคเรนทารอนไรอันครับ คนอื่นไม่ใช่นะ คุณไล่มาเลยครับ คุณไล่เรียงรายชื่อมาเลยว่ามีใครทำประตูในช่วงเล่น ยู ยี่สิบ ยู สิบเก้า เนี่ย ได้มากและสม่ำเสมอเท่ากับแคเรน และตอนนี้เป็นคำถามตัวโตว่าแคเรนเขาหายไปไหน เขาทิ้งอนาคตนะครับเพื่อนบอกว่าทิ้งอนาคตจากอังกฤษมานะครับเพื่อจะมาเล่นในไทยเลย มาร่วมกับสโมสรบุรีรัมย์ และนะครับเข้ามาติดทีมชาติไทย ถ้าจะให้ดีนะถ้าผมอยู่ในสมาคมเนี่ยผมจะให้โอกาสแคเรนขึ้นชุดใหญ่ด้วยซ้ำไป เพราะว่าผมคิดว่านะตาผมถึงของห้างนะ ของดีของดีไม่จำเป็นจะต้องเป็นทรงอ่าขึ้นเวทีรำวงและดูเท่ไม่ต้องครับ ขอให้ยิงได้ นะครับท่านเห็นศูนย์หน้านะครับของเชลซีไหมหล่อไหมครับ ดูดีมันเดินเก้งก้างไม่ทันไหมเขาทำประตูดีจังเลย นะครับจังหวะนะคนมาจากเมืองหนาวจังหวะที่เขาพีคจังหวะที่เกมสำคัญจุดเป็นจุดตายนะสมมุติว่าเราไปแข่งขันกันอยู่นะ ต่างประเทศนะอยู่ในเมืองหนาวนะครับ อาจจะแข่งขันอยู่เกาหลีหรือแข่งขันอยู่อุซเบกิสถานเนี่ย กับฟุตบอลเชิงสูงเนี่ย ศูนย์หน้าอย่างแคแลนนี่เราจะทำประตูได้ครับ แต่จะให้มาวิ่งกับลาวกับ เขมรแถวนี้นะครับกัมพูชาบ้านเราเนี่ย ร้อนๆแดดเปรี้ยงๆสนามไม่ค่อยดีเนี่ย แน่นอนครับจะพ่ายแพ้ให้กับนักเตะลีลาจัดแถวบ้านเรานะครับ ที่ชอบยิงออกนอกกรอบที่ดูลีลาดีนะครับ น่าดูตื่นเต้นเร้าใจแต่ยิงไม่เข้าประตู แคแลนสู้ไม่ได้แล้วครับ แต่ลีลาเขามันดูไม่เหมือนกับเด็กไทยเราหรอก แต่เมื่อไหร่นะที่นะครับเขาจับจังหวะได้เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าแคแลนจริงๆแล้วผมอยากให้ไปจูนนะ ความจริงแล้วเอราวันกาดิเย่นะครับซินวาแม็กเซสแคแลนทอไรอันเนี่ยเขาจะมีสไตล์การเล่นแบบยุโรปเหมือนกันถ้าไปจูนเข้ากับเบนเดวิดไปจูนเข้ากับแบงค์เนี่ย โอกาสจะระเบิดเถิดเทิงมีแน่นอนครับได้จูดเบลมีอีกคนนึงฮะ อันนี้ผมไม่ใช่ว่าผมนิยมลูกครึ่งหรือนิยมนอกนะ ถ้างั้นผมจะดึงแบงค์มาด้วยทำไมครับ ผมจะพูดถึงแบงค์ทำไม เพราะนักเตะเหล่านี้เขาคือเกรดนะครับที่เขาเรียกว่าเกรดมาตรฐานสากลจริงๆแต่ตาเราไม่ถึงของห้าง นะครับ นักเตะเหล่านี้เขามีพรสวรรค์ในการเล่นในระดับสากลยุคใหม่ครับ ดังนั้นนะครับผมเสียดายอย่างยิ่งนะไม่รู้ผมจะเรียกร้องเรื่องอะไรมั่งนะว่าทำไม เราเนี่ย นะครับ เราเรานิยมไทยแล้วก็เรา อยากจะได้อย่างหนึ่งแล้วเราจะตัดอย่างหนึ่งไปเลยนะไอ้เรื่องนี้ก็เรื่องสำคัญนะครับอย่างเพื่อนๆไม่เข้าใจเรื่อง ที่ผมพูดเกี่ยวกับข้อหนึ่งการสร้างทีมโปรแล้วข้อสองการพัฒนาเยาวชนเนี่ย หลายคนยังไม่เข้าใจนะ นะครับกลัวว่าต้องกราบเรียนนะครับขออภัยนะครับเพื่อนบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เหรียญทองซีเกมเนี่ย เราจะได้งบนะครับจากกกทหรือเปล่ารัฐบาลจะไม่จัดงบมาให้เราเราก็จะแย่ ทำไมล่ะครับทำทีมโปรแล้วทีมเยาวชนมันจะทรุดหรือไงครับ มันไม่ใช่นะ ทำไมเราต้อง จะเอาอย่างหนึ่งแล้วจะทิ้งอย่างหนึ่งตลอดเวลาเลย ผมต้องบอกครับว่าต้องทำสี่ข้อไปพร้อมกัน ตอนนี้เรานะครับ พูดง่ายๆว่า กำลังหลับหูหลับตานะ นะครับเข้าขั้นเข้าขั้น คนลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยจะทำแต่ทีมเด็กไทยจะทำแต่ทีมเยาวชนทั้งนั้นเลย เพื่อจะสร้างอัตลักษณ์อะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ลืมที่จะสร้างทีมโปรทีมที่ไปสู้กับชาวโลก ซึ่งตรงจุดนี้ทำอีกเท่าไหร่มันก็ไม่สำเร็จ แต่สิ่งที่ผมบอกให้ทำทีมโปรไม่ใช่ว่าไม่พัฒนาเด็กไทยพัฒนาเลยครับพัฒนาเข้มข้นกว่านี้อีกตอนนี้ผมจะคิดว่าไม่เข้มข้นพอนะ ฝึกเด็กไทยให้เข้มข้นกว่านี้ครับ แต่ให้อยู่ในกรอบการแข่งขันนะเพื่อที่จะขึ้นไปสู่ไทยลีกและการแข่งขันในระดับเยาวชนเท่านั้นครับ ไม่ต้องดันขึ้นมาชุดใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าทีมชุดใหญ่เราเล่นดีนะเป็นไอดอลของเด็กๆและระบบฟุตบอลของเราโดนกระตุ้นด้วยระบบของทีมโปรชุดใหญ่เนี่ย ทั้งเรื่องเงินทองทั้งเรื่อง passion ทั้งเรื่องสปอนเซอร์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามามุมบวกจะเข้ามาหมดเลย นะครับเรื่องแชมป์ เอ เอฟ เอฟ หรือแชมป์ซีเกมมันเรื่องขนมนะครับ เป็นเรื่องขนมไปเลยครับเรื่องเด็กๆไปเลย นะครับไม่เกินไม่ไกลเกินฝันครับ คุณจะได้แชมป์ซีเกมบ่อยๆแน่ นะครับแต่ตอนนี้ถ้าคุณไปพัฒนาเด็กๆอย่างเดียวเลยแล้วคุณไม่สนใจสร้างทีมชุดใหญ่ อย่างเป็นมาตรฐานสากลเนี่ย เราจะต้องตกรอบฟุตบอลโลกไม่มีทัวร์นาเมนต์หลักเล่นฟุตบอลไทยสุดและเราจะพลาดซีเกมด้วยและเราจะพลาด เอ เอฟ เอฟ ด้วยเราจะพลาดไปหมดครับ แล้วก็จากข่าวคราวเมื่อวานนี้นะครับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขารวมทีมนักเตะจากเจลีกของเขาอ่ะเป็นทีมชาตินะครับอีกชุดหนึ่งแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกนะครับเมื่อวานเขาเจอเกาหลีเขาชนะเกาหลีไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับ นั่นเลยครับคือทีมพัฒนาเขาอีกทีมหนึ่งในเจลีกอ่ะทีมชาตินะครับชุด บี ของเขาอ่ะแต่ถ้าทำตามเวที่ผมบอกเนี่ยเราจะได้ทั้งเหรียญทองซีเกมเราได้เป็นแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ด้วยและเราจะได้ไปบอลโลกด้วยให้ท่านเลือกเอา เลือกเอาครับ เราไม่ใช่ว่าเราไปทำชุดใหญ่แล้วเราจะลืมชุด เด็กๆเยาวชน จะมาทำเยาวชนแล้วก็ทิ้งชุดใหญ่ทำไมคุณต้องเป็นคนแบบนั้นกันด้วยครับคนไทยเราอะ ทำไมคุณคุณทำทั้งสองอย่างไม่ได้เหรอ ทำทั้งสองอย่างแล้วมันจะเป็นไรครับ แยกคณะกรรมการต้องบอกว่าแยกทีมชุดทีมโปรออกขาดจากทีมเยาวชนในการพัฒนา พัฒนาก็พัฒนาไปครับ คุณปิยพงษ์จะฝึกนักเตะศูนย์หน้ายิงประตูยังไงนะผมสนับสนุนเต็มล้านนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์สนับสนุนครับ โค้ชต่างๆนะทางฝ่ายเทคนิคเราจะสร้าง นักเตะให้เข้มแข็งยังไงผมสนับสนุนเต็มล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ทุ่มงบลงไปอีกพันล้านก็ได้ครับให้เยาวชนนะ ผมสนับสนุนแต่เงินอยู่ไหนแล้วครับ และที่บอกว่าถ้าไม่ได้เหรียญทองซีเกมจะได้เงินไหมเงินท่านรู้ไหมครับว่างบประมาณรัฐบาลที่ลงมาให้กีฬาเขาลงมาให้แค่สามร้อยล้านครับ สามร้อยล้านไม่ใช่ฟุตบอลนะเอาไปแบ่งกันนะครับกีฬาทุกประเภทนะ แล้ววงเงินที่มันหมุนเวียนอยู่ในสมาคมตอนนี้เนี่ยกว่า สองพัน ล้านนะ ถ้ามาหารสี่สามฤดูกาลเนี่ยก็ประมาณฤดูกาลก็น่าจะประมาณเกือบพันล้านนะต่อฤดูกาล และมวลเงินเงินวงเงินหมุนเวียนที่ทำทีมแต่ละทีมนะในทีมชาติชุดใหญ่ไปหาชุดเล็กเนี่ย ผมคิดว่าเงินของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เศษไม่ได้เสี้ยวเลย เพียงแต่ว่าสิ่งที่ว่ามันหมายถึง paper มันหมายถึงเกียรติยศมันหมายถึงการสนับสนุนมากกว่า แต่ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยเปิดทัศนคติกันบ้างครับ มองชาวโลกเขาบ้างว่าฟุตบอลมันคืออะไร อันปัญหาที่แท้จริงของเราคือนะครับการที่เราได้เป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยเราดูสิ่งที่มัน ในสิ่งที่เรารับผิดชอบไม่ขาดไม่ไม่ไม่ขาดลอยนะดู พูดง่ายๆว่าไม่สามารถจะวางแผนไปสู่อนาคตได้อย่างแท้จริงในตำแหน่งหน้าที่ นะครับส่วนมากแล้วโดยเฉพาะ จะมีข้าราชข้าราชการประจำนะครับที่ทำหน้าที่ช่วยนักการเมืองเนี่ยผมคิดว่าตามกรมต่างๆนะตาม หน่วยงานนะครับที่เป็นข้าราชการประจำเนี่ยก็ ก็ยึดติดอยู่กับวิถีเดิมๆท่านไม่พัฒนาตัวเองขึ้นนะ นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต่อสู้กับชาวโลกเขาไม่ได้ เงินเงินเพียงไม่กี่ร้อยล้านลงมาแบ่งกัน กลับกลายเป็นอิทธิพลเหนี่ยวรั้งฟุตบอลไทยเราไว้ทั้งทั้งชาติ แล้วสิ่งที่ผมพูดไม่ใช่ว่าเรามาทำทีมชุดใหญ่แล้วเราจะทิ้งจะทิ้งซีเกมนะ ซีเกมกับ เอ เอฟ เอฟ ไม่ต้องทิ้งครับให้เด็กๆเขาแข่งไปครับ อันนี้ผมสนับสนุนนะแต่ชุดใหญ่เราต้องทำทีมโปรครับ ผมไม่เชื่อหรอกว่าจะหาเงินไม่ได้สักสิบล้านยี่สิบล้านมาทำทีมโปร ผมคิดว่าไม่เหนือบ่าฝ่าแรงสมาคมนะ นะครับอย่างอื่นเราจ่ายเยอะกว่านี้ครับ เรื่องแค่นี้เพื่อทีมที่สำคัญที่สุดของชาติ นะครับเราจะมาเราจะมาพูดอะไรเรื่องเงินครับ การทำทีมโปรไม่ใช่การซื้อตัวหรือว่าไม่ใช่การโอนตัวนะครับต้องเข้าใจใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันมีหลายเรื่องเหลือเกินนะไม่ว่าจะเรื่องทัศนคติที่ไม่ดีกับ คือต้องบอกตรงๆนะ สังคมบอลเราเนี่ย ผมพูดตรงไปตรงมาคือกีดกันนักเตะที่เป็นลูกครึ่งครับชัดเจนเลยกีดกันนักเตะที่เป็นลูกครึ่ง แบ่งแยกนะมีอคติและไม่ยอมรับระดับฟุตบอลของโลกใบนี้ครับนี่มันเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ที่ไม่ได้เลยนะครับกฎฟีฟ่าก็ผิดนะ ถ้าดูตามระดับฝีเท้าเนี่ยเด็กเราก็สู้ไม่ได้ สู้เด็กลูกครึ่งไม่ได้พูดตรงๆเถอะ นะครับยกตัวอย่างเช่นเคสของเคแลนเนี่ย ผมต้องถามไหมว่ารุ่น ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ ที่จะต้องขึ้นมา ยู ยู ยี่สิบสามเนี่ย ใครทำประตูได้มากที่สุดในการติดทีมชาติในนามทีมชาติเนี่ย ในรุ่นเยาวชนรุ่นรองลงไปจาก ยู ยี่สิบสามเนี่ย เคแลนธนอไรอันครับคือดาวซันโวครับ ถ้าแบบนี้จูดเบลมาเนี่ยจูดเบลอาจจะเสียคนไปเหมือนเคแลนเลยก็ได้นะ ถ้าสังคมฟุตบอลบ้านเรายังเป็นแบบนี้อยู่นะ นี่ก็เรื่องหนึ่งนะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็คือถ้าทำอะไรหัวปักหัวปั๊มนะครับ นะครับถึงขั้นว่าล้มลงหัวชนไปในโคลนมุดเข้าไปในโคลนเลยไม่สามารถจะดึงหัวตัวเองมาได้ก็คือ จะทำอะไรก็ทำอย่างเดียวนะครับ ทำเยาวชนก็ทำทำครับทำจนลืมทำชุดใหญ่ พอมาทำชุดใหญ่ก็ลืมไปสร้างเยาวชน ผมจะบอกครับว่า คอเทอร์นิตี้สี่ข้อต้องทำพร้อมกันครับแก้วสี่ประการขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้และตอนนี้เรากำลังปล่อยปละละเลยนะทิ้งทีมชาติชุดใหญ่ของเรา โดยเราหวังว่าทีมเยาวชนเนี่ยจะต่อเชื่อมนะเป็นปลั๊ก เป็นท่อสายเลือดขึ้นมายังชุดใหญ่ผมโมยตัดตัดเลยครับตัดสายเลือดเส้นนี้ออกเลย ไม่ต้องส่งท่อมาหากันครับผมต้องบอกในคลิปมันก่อนว่าก่อกำแพงครับเทคานเสร็จเทเสาเสร็จก็เอาอิฐบล็อกมาก่อเลยครับหรือจะให้มั่นคงกว่านั้นก็มัดเหล็กนะมัดเหล็ก ใช้เหล็กใหญ่ๆด้วยมัดแล้วก็ตั้งแบบเทคอนกรีตนะครับ จี วาย ดี ดี นะครับ ทำสักสูงสักมองไม่เห็นกันนะสูงสักสิบห้าเมตรสูงสักสิบเมตรเท่ากับกำแพงเรือนจำเลย ทีมเยาวชนก็อยู่ฝั่งหนึ่งทีมชาติชุดใหญ่ก็อยู่ฝั่งหนึ่งครับ และไม่ต้องมาทำประตูเล็กๆเข้ามาหากันด้วย จะเข้ามาติดทีมชาติก็ต้องอ้อมไปนู่นครับไปยุโรปก่อนให้มา จะมีประตูพิเศษนะสำหรับนักเตะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนะครับในทีมเยาวชนและทีมในไทยแค่นั้นนะ นี่คือทีมโปรครับ แต่ไม่ใช่ว่าสร้างในกำแพงแล้วก็ไม่สร้างเลยปล่อยปละละเลยทีมนอกกำแพงไม่ได้ครับ ทีมนอกกำแพงกับทีมชุดใหญ่นี่คือทีมที่สำคัญที่สุดของชาติ และพอมาสร้างทีมชาติชุดใหญ่แล้วเนี่ยในกำแพงก็ต้องอุดมสมบูรณ์ เมื่อนะครับทีมนอกกำแพงคือชุดใหญ่ได้ผลประโยชน์อะไรมาไม่ว่าจะเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีชื่อเสียงเงินทองอ่ะ โกยเข้าไปข้างในครับโกยเข้าไปในกำแพงเอาไปให้เด็กๆเรา นี่คือเส้นทางแห่งปัญญาครับนี่คือเส้นทางที่มันดูเท่ที่สุดละเพราะว่าใช้ปัญญาและการคิดที่มีชั้นเชิง แต่การที่เราจะมาใช้ความคิดแบบ basic basic สร้างฐานพีระมิด พัฒนาเยาวชนทำลีกเยาวชนเพื่อหวังจะติดทีมชาติชุดใหญ่มันดูเท่นะแต่ผมว่ามันดูโง่ไงก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าเราไม่จำบทเรียนเราไม่ศึกษา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสภาวะแวดล้อมอย่างรอบด้านเพียงพอนะครับ มันจึงดูมันจึงดูไม่สมเหตุสมผลและ ทำไปก็เสียเวลาครับทำแบบนั้นนะ สิ่งที่ผมพูดไม่ใช่ว่าไม่ต้องพัฒนาเยาวชนนะ แต่เราต้องสร้างทีมโปร และการพัฒนาเยาวชนจะต้องไม่นะครับต่อท่อสายใยมาติดทีมชาติ ตัดท่อนี้ออกครับ เราต้องวัดคุณภาพเด็กให้ได้ทั่วโลก เด็กที่อยู่ในยุโรปไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งหรือเด็กไทยในต่างแดนเนี่ย ต้องมีสิทธิเท่ากันกับเด็กที่เรากำลังพัฒนาเยาวชนในประเทศเท่ากันเสมอกันนะครับ ไม่มีเส้นแบ่งเด็ดขาด แบบนี้ครับถึงจะเรียกว่าเราทำฟุตบอลอย่างมีอนาคต และเรื่องนี้มันควรจะเกิดขึ้นเสียทีครับ เราต้องเลิกเข้าใจผิดนะว่าผมพูดว่ามาสร้างทีมโปรแล้วจะลืมเยาวชนไม่ครับ ผมถึงถามท่านกลับนะ ถ้าท่านอยากจะทำลีกเยาวชนท่านอยากจะนะครับทำอะคาเดมี่ทำสิ่งดีๆให้เยาวชนอย่างเต็มที่ ท่านจะเอาตังค์มาจากไหน ถ้าทีมโปรหรือทีมชุดใหญ่ของเราเนี่ยไม่สร้างมูลค่าขึ้นมาในการไปฟุตบอลโลก นะครับไม่สร้างชื่อเสียงขึ้นมาเงินจะมาจากไหนครับ จะไปขอมาดามแป้งอีกเหรอหรือว่าจะไปแบมือขอที่ไหนมาอีก จะเอาอะไรมาพัฒนาเยาวชนครับถ้าเยาวชนยังหากินเองไม่ได้ครับ นักเตะเยาวชนเตะเมื่อไหร่ก็ยังไม่มีมูลค่าครับ ทีมจากสโมสรต่างๆทีมชุดใหญ่ทีมโปรเขาต่างหากครับที่สร้างเงินไม่เชื่อท่านไปลองถามนะ สโมสรใหญ่ๆในบ้านเรานะว่าทีมอะคาเดมี่กับทีมชุดใหญ่ของเขาทีมไหนเป็นทีมสร้างเงินสร้างทองให้เขาอะ เราต้องทำแบบนั้นครับนี่คือการทำฟุตบอลยุคใหม่ในระบบการ การเงินนะในระบบ open ทางด้านการค้าอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นี้เขาเรียกว่าโปร professional ก็หมายความว่า นะครับเปิดเปิดเผยนะครับได้รับการยอมรับ เมื่อเปิดเผยและได้รับการยอมรับมันจะมันจะเกิดมูลค่าครับ แต่ถ้าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องนะสร้างแต่เด็กในกำแพงของเราเนี่ยเพื่อจะมาติดทีมชาติสรุปแล้วฟุตบอลเราคือฟุตบอลสมัครเล่นปิดหน้าร้านครับแบมือขอเงินรัฐบาลอย่างเดียว แล้วผมก็บอกรัฐบาลมีเงินให้แค่สามร้อยล้านเอาไปแบ่งกันน่ะ คุณจะมาทำอะไรนะครับเงินเงินแค่เนี้ย นะครับและแฟนบอลไทยทั่วประเทศก็ทนเห็นสมาคมเรากระเบียดกระเสียนทนเห็นมาดามแป้งเนี่ย ต้องควักเงินควักทองแบกสมาคมแบกฟุตบอลไทยเรามากี่ล้านแล้วครับ ผมประเมินได้ผิดมาดามแป้งหมดเป็นร้อยล้านแล้วมั้งครับห้าสิบล้านร้อยล้านได้แล้วแหละ สดๆที่ผ่านมาก็ยี่สิบสามสิบล้านท่านควักไม่เห็นนะ แล้วที่ผ่านมาเท่าไหร่ครับ เราจะเลิกแบบนี้เลิกวิธีการแบบนี้นะครับได้กันหรือไม่ เราจะมีความสุขในการนะครับดูฟุตบอลเราแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ทำไมเราไม่สามารถยืนบนขาของตัวเองได้ล่ะครับ ทำไมเราต้องคิดแบบแคบๆเป็นสั้นล่ะครับ ทำทีมโปรเนี่ยทำ Core Trinity สี่ข้อให้พร้อมกันเนี่ย เราจะได้ทั้งเงินนะครับ ได้ทั้งการพัฒนาเยาวชนได้ทั้งการพัฒนาโค้ช ได้ทั้งทัศนคติที่ดีของครอบครัวฟุตบอลนะ ทัศนคติที่ถูก เราจะได้ทั้งทีมที่สุดยอดนะได้ไปบอลโลก เป็นความภาคภูมิใจของชาติเรา เราจะได้ความชื่นชมจากทั่วโลกว่าเราเปิดกว้างนะครับทางด้าน สิทธิมนุษยชน นะครับเราไม่มีการกีดกันเราให้สิทธิกับคนไทยทั่วโลก สิ่งเหล่านี้มันเป็นมงคลทั้งสิ้นครับ มันไม่ดีตรงจุดไหนครับผมถามหน่อยทำทีมโปรเนี่ย
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international แหละคนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเติงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเคมบีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international แหละคนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเปิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร